การเล่นคือการเรียนรู้ในแบบของเขา ดูเม็กซ์เติบโตด้วยความสุข สะอาดง่ายในซักเดียว Hygiene Expert Wash ซักเดียวอยู่
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมเอาวันนี้เราจะย้อนยุค
ครับผม
เรื่องความบันเทิงในยุค แปดสิบ
อืม
นะ
ครับ
อ่านั่นคืออะไรครับ
หนังสือการ์ตูนเล่มละบาท
โอ้โห
เอ อ ย้อนเรียกว่าย้อนเวลากลับไปเรื่องราวของตัวการ์ตูนลายเส้นต่างๆ เราจะเห็นกันวันนี้เลยครับ
ผมจำได้เลยนะครับที่บ้านผมยังไม่มีทีวีนะแต่ความบันเทิงหนังสือการ์ตูนเล่มละบาทเนี่ยถึงที่บ้านแล้ว
ครับผม อืม
บางบ้านมีเป็นปึ้งๆนี่นะ
ครับผม
เยอะมากเลยนะครับผมอ้าวคุณพระเชี่ยวนะครับที่จะให้ความรู้ในวันนี้นะครับมากันทั้งหมดสามท่านครับผู้เชี่ยวชาญท่านแรกฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญและนักสะสมของเล่นไทยยุค แปดสิบ นะครับป๋าเอ็กซ์ อัฐกิจครับผมท่านที่สองครับถ้าเป็นนักวาดนิยายภาพไทยครับการ์ตูนเล่มละบาทครับคุณสูงศักดิ์โตดโกสุมพิสัยครับท่านที่สามฮะบรรณาธิการผู้จัดทำนะครับหนังสือการ์ตูนครับคุณวัชรินทร์เรียมครับผมสวัสดีครับสามท่านครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านเลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้โอ้โหได้มาย้อนกันแน่นอนครับนี่คือหนังสือการ์ตูนเล่มละหนึ่งบาทยุคนี้สมัยนี้
ครับ ไม่มีแล้ว
ยังมีไหม
ไม่มีแล้ว
มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้วและไม่มีมานานแล้วด้วย
ครับผม
ครับ
นี่ขึ้นอยู่กับคุณ
ครับ
สะสมไว้
สะสมไว้ครับ
การ์ตูนเล่มหนึ่งบาทมันคือ
อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจว่าการ์ตูนกับนิยายภาพนี่มันต่างกันนะฮะ
ออกการ์ตูนแล้วก็นิยายภาพ
ครับ อ่าสองสองอย่างนี้ต่างกันครับ
มีสองอย่างต่างกัน
แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยเราจะเรียกรวมๆ
ครับ
อย่างเดียวเลยว่าเป็นการ์ตูน
ครับ
นะครับทีนี้ว่าการ์ตูนคืออะไรการ์ตูนก็คืออ่าการวาดภาพที่เราสกัดตัดทอนอ่าต่อเติมให้มันผิดไปจากความเป็นจริงนะครับให้ดูน่ารักก็ได้ให้ดูตลกก็ได้
อืม
ครับ
การนำเสนอของมันก็คือการ์ตูนเนี่ยก็จะจบภายในช่องเดียวก็ได้หรือว่าต่อเนื่องกันไปเป็นเรื่องยาวก็ได้นะครับส่วนนิยายภาพนี่ก็มันเป็นการเขียนที่รายละเอียดมากขึ้นนะครับรายละเอียดมากขึ้นก็อนาโตมีสัดส่วนคนสัตว์สิ่งของหรือฉากหลังเนี่ยจะค่อนข้างจะเหมือนจริงมากขึ้นนะครับการเล่าเรื่องก็จะดำเนินจากจากช่องหนึ่งไปสู่อีกช่องหนึ่งไปสู่อีกช่องหนึ่งนะ
ครับ อืม ครับ อืม
ครับ
ฮะจากหน้าแรกหน้าที่สองหน้าที่สามจนจบเรื่องนะแล้วก็ประกอบกับตัวอักษรบรรยายแล้วก็บอลลูนคำพูดนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่เราเห็นชัดเจนก็คือของรุ่นเก่ารุ่นอาจารย์เราก็จะอาจารย์จุกเบี้ยวสกุลเจ้าชายผมทอง
ครับ
อาจารย์ล่าเลือสวงสิงห์ดำนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ของอาจารย์โอมกับทีมงานการ์ตูนพระพุทธเจ้านั่นนั่นแล้วก็เรื่องระบาดนั่นแหละนั่นคือนิยายภาพนะครับครับ
ครับ อืม
ส่วนว่าการ์ตูนเล่มละบาทคืออะไร
ครับ
ครับ
นะครับการ์ตูนเล่มละบาทก็คือนิยายภาพชาวบ้าน ที่วาดรูปไม่ต้องพิถีพิถันนักนะครับ
บ้าน
ครับ
เล่าเรื่องด้วยภาษาที่ง่ายๆชาวบ้านเข้าใจง่าย
หนึ่งเล่มนี้
อ่าแล้วก็
จบเรื่องเลย
แล้วก็เรื่องสั้นกระชับภายในหนึ่งเล่มประมาณสิบหกหรือยี่สิบสี่หน้าจบเนี่ยอ่านอ่านรู้เรื่องเลยนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
นั่นคือการ์ตูนเล่มละบาท
แรกๆเป็นเรื่องกับเกี่ยวกับผีไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่อง
มีกี่
เอ่อ
ทั่วไปก่อน
ทั่วทั่วไปก่อนนะทั่วไปก่อนทีนี้มันก็เหมือนกับลองตลาดนะเพราะว่านักเขียนเนี่ย ทุกคนแต่ละคนมันก็มีอาชีพของเขาอยู่แล้วนะเป็นเป็นนักอยากเขียนอ่ะ
ครับ
ครับ
เขียนก็ต่างคนมีเรื่องในใจอะไรอยากอะไรก็เขียนมาทีนั้นมัน
อืม
พอพิมพ์ออกมาเนี่ยยอดขายมันจะบอกว่าแนวไหนขายได้ดี นะครับ
ถ้าขายได้เยอะก็แสดงว่าแนวนั้นดี
อ่า ใช่ครับโดนแล้วโดนแล้วก็
ครับ
แนวผีปรากฏว่าแนวผีเนี่ยอันดับหนึ่งตลอดเวลา
อ๋อสำนักพิมพ์ที่พิมพ์พิมพ์หนังสือการ์ตูนขายอะตอนนั้นมีเยอะไหมฮะ
ทำ มีเยอะครับมี
ผมผมเคยเอามารวบรวมนะสี่สิบกว่าสำนักพิมพ์
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากในยุคนั้นนะ
ใหญ่ใหญ่ฮะใหญ่มาก
เสน่ห์ของมันคืออะไร
อย่างที่ผมผมผมเป็นนักสะสมเสน่ห์ของของมันตอนแรกที่ผมอยากซื้อกันเลยผมซื้อปก
ปกกันเลย
เพราะปกวาดสวยอย่างเงี้ย
อ่า
ประตูผีเนี่ยอาจารย์ราชันวาดวาดปกแบบสวยมาก
แต่อย่าลืมนะว่ามันมันก็เหมือนกับโปสเตอร์หนังอะ
อ่าใช่
อืม
โปสเตอร์หนังอะเฮ้ยหนังผีเฮ้ยน่าดูอะ
น่าดู
เออ
เออแล้วก็ภาพมันมีเฮ้ย
เฮ้ยมันดูแล้วก็มีอ่ามีหลายๆอย่างทำให้เราซื้อเขาถึงเอานักเขียนที่ดังๆหรือวาดสวยๆมาวาดหน้าปกเพื่อดึงดูดไงฮะ
อะไรหลายอย่างด้วย
โอ
ดึงดูดให้คน้ซื้อ
ชวนให้ซื้อ
ใช่ดึงดูดให้คนซื้ออย่างเงี้ย
ครับผม
ปกเกินปกเกินราคาหนึ่งบาท
ใช่ใช่
แต่ละคนวาดแบบสุดๆยอดทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ฮะ
อย่างเงี้ย้ คือเราเห็นเราก็เฮ้ยซื้อซื้อเราต้องซื้อมาเก็บ
โทษนะครับในมุมของนักวาดนักเขียนทำอะไรบ้างครับกว่าจะออกมาเป็นเล่มหนึ่ง
ก็
เริ่มจาก
คิดเองเออเองอะไรเองหมดทั้งเล่ม
หนึ่งคิดเรื่องก่อน
ครับคิดเรื่องก่อน
คิดเองเลยเหรอฮะ
ครับคิดเรื่อง
พอคิดเรื่องเสร็จก็
ก็
ลงมือ
ลงมือได้เลยเขียน
เขียน
สามสี่วันเล่มส่ง
สามสี่วันจะได้หนึ่งเล่ม
ครับเมื่อก่อน
หนึ่งเรื่องนะหนึ่งเรื่องเพราะเล่มเดียวคือจบหนึ่งเรื่อง
มีไหมเรื่องต่อไป หน้าตาพระเอกซ้ำกันมีไหม
ก็มีบ้างครับก็ก็มีมันก็มันก็ใช้คล้ายๆก็เหมือนพระเอกค่ายค่ายมันอะไร
อ๋อค่ายนี้ก็พระเอกคนนี้แหละเพราะว่านักวาด
ครับ อ่า
เออ
ตัวแสดงตัวเดิมอ่า
คนเดิม
ช่วงช่วงมิตรชัยบัญชาดังๆ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเรื่อยครับ
อ่า
ผมก็หน้าคล้ายๆมิตรชัยบัญชาไป
ก็ก๊อปหน้าเข้ามา
ครับผม
อ๋อเอาโครงหน้ามาหน่อย
มาไม่ได้หน่อยหนึ่งครับ
เออ
แม้แต่ตัวหนังสือที่เป็นคำพูดตรงนี้ พี่โต้ก็เขียน
ของผมก็เคยเขียนใต้ภาพข่าวหนังสือพิมพ์มาก่อนก็เอาตัวนั้นมาเขียน
เขียนผลงานพี่โต้โกสุมพิสัย
อ๋อมาเขียน
ให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับผม
เคยมีไหมหนังสือการ์ตูนถูกแบน
มีครับมีครับ
มี
ครับคือมันมัน
เกี่ยวอะไรการเมืองหรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่มันเป็น ทั่วโลกเขาทำอเมริกาหนักกว่าเรานะเขามีการเผาหนังสือการ์ตูนที่โรงเรียนกันเลย พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเดือดร้อนของของไทยเรานี่เหมือนกับครั้งหนึ่งนะฮะ มันพอมันขึ้นสูงสุดแล้วมันก็จะต้องตกลงมานะ
อืมครับ
ครับ
ทีเนี้ยครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนนักวิชาการนักสังคมที่เป็นห่วงเยาวชนนะนะ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็ถูกนะคือมันหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเยาวชน
คือ เขาอาจจะมองว่าบางทีมันแบบโป๊นี่นุดนุด
เหมือนกัน ครับครับ อ่
มันจะอ๋
ไม่เหมาะกับเด็กเยาวชน
าครับ
อ
หรือบางทีแบบ
อาจจะใช้ความรุนแรง
อย่างรุนแรง
หน้ากลัวอย่างเงี้ยตัดคอมาอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ ใช่
อ๋อ
เขาก็กลัวเด็กหรือลูกหลานไปอ่านแล้วแบบ
อืมเลียนแบบ
แล้วก็
มันก็
เลียนแบบ
อ่ามีการ
ต่างคนต่างมองนะต่าง
ครับ
ใช่
มุมนะ
อืมการวางจำหน่ายล่ะฮะวางขายสมัยนั้นวางไปวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
อย่างอย่างผมอย่างผมเป็นนักเก็บอะแต่ก่อนผมจะซื้อตามแผงหนังสือ
แผงหนังสือ
แผงหนังสือทั่วๆไปเขาจะเขาจะเป็นเส้นลวดอย่างเงี้ยแล้วเขาจะหนีบหนีบผ้าหนีบผ้าให้
อ่า
อ๋อนี่ไว้
เราเลือก แต่ว่าเราเปิดดูไม่ได้นะเราต้องคอยดูเพราะฉะนั้นเราพอเราเปิดดูไม่ได้เนี่ยเราเลยต้องพยายามเลือกปกสวยๆว่าสวยๆก่อนแล้วก็เราเราเราก็หยิบมา
เออดูชื่อเรื่องด้วย ปกสวยดูชื่อเรื่องด้วย
ปกสวยดูชื่อเรื่องนะครับเวลาเราไปต่างจังหวัดนั่งรถโดยสารรถส้มอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
เราก็จะเฮ้ยซื้อไปสักเล่มสองเล่มคือเหมือนอ่านฆ่าเวลา
ค่าเวลาเออ
อ่านบนรถหรือพ่อค้าแม่ค้าไป
อืม
อ่าคุ้มค่า
ขายของตลาดนัดก็เวลาขายก็ขายไปเวลาไม่ขายก็เก็บไว้ในกระด้ง
เออ
อืม
แล้วก็หยิบมาอ่านฆ่าเวลา
ใช่
อ๋อ
ครับผม
ตามที่อยู่ตามพวกอะไรอ่ะร้านตัดผม barber เขาก็มาวางให้ลูกค้าอ่านตาม
ใช่ ครับครับ
อืม
ร้านเสริมสวย
เสริมสวย
ครับ
อะไรเงี้ยเขาก็จะจำหน่ายตามนั้นนะฮะ
อันนี้อันนี้รอเวลา
ใช่คืออ่านฆ่าเวลารอเวลาคือเนื่องจากมัน
เออ
อืม
ราคาถูกไง
ครับ
สมัยก่อนเราอ่านแล้วก็แบบทิ้งขว้างคือเราไม่ได้สนใจมันอ่าน
อืม
ครับ
แล้วทิ้ง คือเหมือนไม่มีค่าเพราะมันถูก
ทำไมป๋าถึงหันมาสะสมฮะ
ผมผมชอบผมผมชอบปกคือเมื่อสักเกือบสิบเก้าปีที่แล้วเนี่ยผมกลับไปบ้านต่างจังหวัดผมก็ได้มาสองเล่ม
มันเริ่มจากอะไรก่อน
ของอาจารย์นอมมันได้มาอ่านพอมานั่งอ่านเฮ้ยมันเฮ้ยเด็กๆเราเคยอ่านตั้งแต่นั้นมาผมก็กลับไปที่บ้านอีกไปหามาได้อีกประมาณสิบกว่าเล่ม
ครับ
แล้วก็เลยตามหาเก็บตอนนั้นเลือกเก็บพยายามเรียกเก็บปกสวยๆก่อน แล้วมันก็เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆพอเขารู้ว่าเราชอบเนี่ยเขาจะหาให้เราผมไปเดินตลาดนัดหาของเล่นเก่าๆหาอะไรผมเจอเงี้ยผมก็จะซื้อสมัยก่อนแรกๆผมเจอถูกมากนะขายเป็นกิโล ชั่งกิโลขายโลละประมาณยี่สิบบาทโลนึงก็เกือบร้อยเล่มอ่ะมันเยอะมากผมก็ซื้อมาเก็บจากนั้นก็คือไปเจอที่ไหนปุ๊บใครเขารู้ว่าผมชอบเนี่ยเขาจะบอกให้สนใจเอาไหมตลาดนัดมี
อืม อืม
ผมก็เอาเอามาเลยบางทีมาทีละพันเล่มสองพันเล่มแต่ก่อนยังไม่แพงตกเล่มละบาทสองบาทเอง
ครับ
ก็เก็บมาเรื่อยเพราะว่าชอบปกมันปกมันวาดสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือ
ก่อน
เอ่อ
ผลงาน
ก่อนที่จะเป็นนักวาด
ก่อนจะเป็นนักวาด
ก่อนจะเป็นนักวาด
พอ
เขียนหนัง
ทำงานอยู่ที่เดลินิว
ครับจบจบมสามผมก็มาอยู่เดน
ไม่เป็น
ฮะก็จะวาดเป็นอย่างนี้
อันนี้ตอนเด็กๆ
นี่ตอนเด็กๆโอ้แต่ก็
ตอนเด็กๆเลยก่อนจะเป็นนักวาด
ปห้าปหก
โอ้ปห้าปหกวาดอย่างนี้ก็โอเคนะ
อ๋อก็ มีแววแล้วมีแววเริ่มมีแววนักเขียนนักวาดแล้ว
มีแววมีแวว
เออ
ใฝ่ฝันมาตั้งแต่โน้น
เนี่ยไปดูหนังมาแล้วแกก็กลับมาวาดเป็นตอนๆ
อ่า
แต่ตอนที่ทำงานอยู่ก็มีโอกาสได้แค่เขียน
ครับ
ไม่มีโอกาสได้วาดเลย
เขาไม่เปิดทางให้ผมผมก็การเมืองผมก็หัวไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ออกไปเขียนการ์ตูนเรื่องบาทดีกว่าอะไร
โอ้
แนวไหนที่พี่พี่โต๊ดชอบมากที่สุดฮะ แนวไหนที่เขียนแล้วรู้สึกมันมันมือมันแบบลื่นไหลมาก
กดแนวแบบลึกลับซับซ้อนแบบมีไอ้สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายคืออ่านแล้วไม่เครียดคือให้มันหลุดโลกไปเลยยิ่งดี
เออ
ไปเอ็ก
ครับ
จะไปเจอไปเจอแล้วก็สะสมมากี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
ก็ประมาณสิบเก้าปีแล้วฮะ
สิบเก้าปี
เก็บไปเรื่อยๆหนึ่งเล่มสองเล่มสิบเล่มจนกระทั่งตอนนี้ประมาณสี่หมื่นกว่าเล่มแล้ว
ครับ
ถามถามจริงลูกเมียไม่บ่นเหรอ
ครับ อ๋อตอนแรกก็บ่นฮะแต่พอเราทำห้องเก็บห้องดีๆเป็นสัดส่วนก็จะเป็นของเล่นจะเป็นหนังสือผมทำเป็นห้องไว้มีห้องที่หนึ่งห้องที่สองที่สามคือถ้าจัดเรียบร้อยดูแลดีๆเขาก็ไม่บ่น
ไม่ถ้าเราสะสะสมสะสมพระอย่างนี้มันก็มีมีการเปลี่ยนมือกัน
อืม อ่ามี
ครับ
มีการเอา
มูลค่า
ครับ
มูลค่าอย่างนี้ก็คือ เงินจมไหม
ไม่จมเพราะว่าหนึ่งเราชอบผลงานพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเขาหาซื้อกันนะเล่มหนึ่งประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาท ถ้าเล่มปกหายากๆเนี่ยผมซื้อมาประมาณสี่ร้อยบาทก็มี
แสดงว่าก็มีกลุ่มเล่นหนังสือนี้เหมือนกัน
ก็มีกลุ่มมีกลุ่มเขาตามหาอยู่
พี่โต้นี่คือ
เลิกเขียนไปแล้ว
เลิกเขียนแล้ว
ครับ
ครับ
ผลงานตัวเองมีเก็บไหมฮะ
เก็บไว้มั่งก็
นิดหน่อย
ก็มันไม่มีความหมายอะไรผมก็เก็บนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ
เออ
มี มีเรื่องที่รู้สึกเขียนแล้วรู้สึก
บางทีก็ให้เขาเขาไปบ้างอะไรบ้าง
ภูมิใจไหมฮะ เป็นเรื่องที่แบบประทับใจเราเลย
ประทับใจก็มีได้เขียนบทนำของสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วก็มาเขียนหุ่นพลังเวท
นี่แกเขียน แกเขียนให้หนังด้วยนะ
จอมคาถาธุดงค์เงี้ย
โอ้เหรอ
สิบห้าขั้นสิบเอ็ดก็เขาให้แกเขียนเป็นหนังเป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อ
โอ
บทนำ
้
มันมีโอกาสจะหายไหมฮะ หนังสือการ์ตูนทั่วๆไปในยุคปัจจุบัน แบบว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเป็นในอยู่ในมือถือหรือว่าอยู่ในสื่อโซเชียลแทนไหมฮะ
อืม
ตอนนี้ไปอยู่ในสื่อโซเชียลเยอะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเราเราก็ยังอยากให้มันเป็นอย่างนี้เราก็พยายามผลักดันให้มันมีแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันยังคงอยู่ฮะ
ครับ
วันนี้พี่โต๊ดบอกว่ามาออกรายการคุณพระช่วยได้มีของฝาก
มีของเด็กของเด็กอ่ะพี่โต๊ดโชว์หน่อย
อ่า
อ่า
นี่วาดมาใหม่สดๆเลย
นี่นะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นฉบับ
เนี่ย
อ่าอ่าดู
โอ้โหต้นฉบับ
เชิญชมนะครับ
คุณพระช่วย
คุณพระช่วยนะครับก็มีพิธีกรสองท่าน
อ่าอันนี้เรียกผมไปละอันนี้คุณพันธ์ฮะ
อ่า ใช่มีผมแอบอยู่ด้วยแอบดูอยู่
โอ
อ่าแอบดูอยู่
้ นี่ให้โหน่งฮะเนี่ยหรือไงฮะ
<laughs> กุมารทอง
เออ
คู่มัน
อันนี้ถาม พี่โต้อันนี้คือจะ บ่งบอกเรื่องอะไรเรื่องราวอะไร
เป็นแนวผีใส่เข้าไปเพราะผมเขียนนิยายผี ผมก็หา
อ๋อ
หาจุดขายอย่างอย่างคุณเท่งแบบชอบจิ้มตาอย่างนี้ผมก็ใส่จิ้มตา
อ๋อไปหลอกผีอีกนะ
อ๋อเอกลักษณ์เอกลักษณ์
อ๋อ
ก็ได้
อ่า
เออ
อะไรองค์ประกอบข้างหลังให้มันดู
อืม
ออกไทยๆอย่างนี้ผมก็ต้องเสาตรงนี้ก็ต้องเป็นลายไทยใส่เข้าไปให้มันเข้า
อืม
อืมจำลองแบบ
องค์ประกอบ
โอ้แล้วแม่ก็ชื่อเรื่องก็เข้าพอดีนะคุณพระช่วยไง
คุณพระช่วยคุณพระช่วยด้วยนะ
คุณพระช่วย
เจอผีไง
ครับ
เออ
เออ
ก็ช่วยครับ
โอ้อันนี้คือต้นฉบับ
ครับต้นฉบับ
ต้นฉบับครับ
แต่พอ ไป
นี่อันนี้ไป
ปรุงสีมาแล้วก็จะเป็นแบบ
ครับ
จี๊ดจ๊าดอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ
ฮะ
สีสันสดใสขึ้นมาทันทีเลย
โอ
นะครับผ้ม
มันก็เหมือนเราไปทำปกหนังสือฮะมันก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
อ่ะ ป๋าเอ็กซ์ครับทิ้งท้ายตรงนี้หน่อยเผื่อใครสนใจ
ครับผม
นะ อยากจะไปดูไปชมอะไรเงี้ยได้ไหมฮะที่บ้านหรือที่ไหนนะ
ครับ ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็คือผมมีร้านอยู่ที่พันที่ประตูน้ำนะครับเป็นร้านของเล่นของสะสมเก่าจะเป็นตุ๊กตาหรือเป็นของเล่นเก่าหรือหนังสือการ์ตูนละบาทจะมีอยู่ที่ร้านอัตกิโตช็อปพันที่ประตูน้ำชั้นสอง
ครับ อืม ครับ
นะครับไปแลกเปลี่ยนไปนั่งคุยกันไปย้อนยุควัยเยาว์ได้หมดเลยนะครับมีทั้งแบ่งปันกันมีทั้งจำหน่ายมีทั้งหมด
ได้นะ เออ อ่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้นอกจากความสนุกสนานแล้วเราก็ได้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนเล่มละบาทสมัยก่อน
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคน นะฮะหลายๆหลายคนถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นก็คงต้องมีพกกันไว้ติดตัว ไม่ว่าจะเป็นเวลาเดินทางก็ดีนะเวลาไปไหนมาไหนนี่
เข้าห้องน้ำครับอ่านในห้องน้
เข้าห้องน้ำนี่สำคัญเลย
เออใช่ใช่ใช่
ำ อ่านในห้องใช่
นะครับ
เลย
นั่งอ่านในห้องน้ำ
อืมก็ถือว่าเป็นความบันเทิงในยุคที่ยุคนั้นเราไม่มีมือถือนะ
นะฮะ
เออ
เออหนังสือนี่ช่วยเราได้จริงๆเลยนะครับผม
ครับผมอ่ะวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณป๋าเอ็กซ์ขอบคุณคุณโต๊ดขอบคุณคุณวัชรินทร์ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวพักอ่านหนังสือสักคนละคนละเล่มมานะ
ครับผม
สักครู่แล้วกลับมาครับผมคุณพระช่วย